หากคุณมีอาการปวดตามข้อ อาจเป็น 4 โรคยอดฮิตที่ไม่ควรมองข้าม 1. โรคเกาต์ อาการปวดที่เกิดขึ้น มักเกิดปวดบวมแดงร้อนแบบฉับพลัน แม้ว่าจะอยู่เฉยๆ ไม่มีประวัติเกิดอุบัติเหตุ ไม่ได้รับการกระแทกกระทบกระเทือนรุนแรงใดๆ มีอาการปวดข้อเดียว ไม่เกิดขึ้นพร้อมๆกันหลายๆข้อ ข้อที่พบว่าเป็นโรคเกาต์ได้บ่อยที่สุด ได้แก่ ข้อโคนนิ้ว หัวแม่เท้า 2. โรคข้อเสื่อม โรคข้อเสื่อม ระยะเริ่มต้นจะมีอาการปวดสัมพันธ์กับการใช้งาน ระยะปานกลาง เมื่อกระดูกอ่อนเริ่มสึกกร่อน ข้ออาจมีการอักเสบร่วมกับข้อเริ่มโก่งงอ เหยียดงอไม่สุด ระยะรุนแรง เมื่อกระดูกอ่อนสึกกร่อนมากขึ้น ข้อเริ่มหลวมไม่มั่นคง ข้อหนาตัวขึ้น จากกระดูกงอกหนา ข้อโก่งงอ ผิดรูปชัดเจน เวลาเดินต้องกางขากว้างขึ้น กล้ามเนื้อรอบข้อลีบ เล็กลง ขณะลุกขึ้นจากท่านั่งจะมีอาการปวดรุนแรง 3. โรค เอส แอล อี โรค เอส แอล อี เป็นโรคเรื้อรังที่มีอาการเกิดขึ้นกับหลายอวัยวะ หรือหลายระบบของร่างกาย บางรายอาการเหล่านี้เกิดขึ้นพร้อมๆกัน บางรายมีการแสดงออกเพียงอวัยวะใดอวัยวะหนึ่งทีละระบบ มักมีอาการทางข้อและกล้ามเนื้อเป็นเวลานาน ผู้ป่วยส่วนใหญ่จะมีอาการปวดข้อ มักเป็นที่ข้อนิ้วมือ ข้อมือ ข้อไหล่ ข้อเข่า หรือข้อเท้า บางครั้งมีบวมแดงร้อนร่วมด้วย คล้ายผู้ป่วยรูมาตอยด์ แต่บางรายอาจรุนแรงถึงชีวิต 4. โรครูมาตอยด์ โรครูมาตอยด์ อาการปวดข้อมักเกิดมากที่สุดช่วงตื่นนอน อาจมีอาการอยู่ 1-2 ชั่วโมง หรือมีทั้งวันก็ได้ มีอาการปวดบวมและเคลื่อนไหวข้อลำบาก ตำแหน่งของข้อที่มีอาการปวดมากที่สุด มักจะเป็นข้อมือและข้อนิ้วมือ แต่มีโอกาสปวดข้อไหนก็ได้ ลักษณะอาการปวดของข้อช่วงเช้านี้เป็นลักษณะสำคัญของโรครูมาตอยด์ นอกจากอาการทางข้อแล้ว ผู้ป่วยโรครูมาตอยด์อาจมีอาการอื่นร่วมด้วย เช่น อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร มีไข้ต่ำๆ ตาแห้ง ปากแห้งผิดปกติ พบก้อนใต้ผิวหนังบริเวณข้อศอกและข้อนิ้วมือ หากมีปัญหาเรื่องกระดูกและข้อ ให้ดีบูนและดีบูเน่ดูแลคุณ สั่งซื้อวันนี้ สอบถามเพิ่มเติม 088-964-6264 คุณเดียค่ะ